สำหรับ ฟังก์ชันต่อมานะครับก็คือฟังก์ชันของ Operator นะครับ ฟังก์ชันของ Operator ตัวนี้ก็คือ จะเป็นผู้กระทำนะครับ ซึ่งก็มีทั้งส่วนของ arithmetic ที่เอาไว้สำหรับบวกลบคูณหาร modulus modulus นี้ก็คือว่าอย่างเช่น 5 modulus 2 เท่ากับ 1 ก็คือจะเอาค่าเศษออกมานะครับ จะเห็นว่า 10 modulus 8 ค่าก็คือจะออกมา 2 10 modulus 2 ก็จะออกมาเป็น 0 ต่อมาก็คือเป็น operator ของ increment นะครับ ก็คือจะเป็นการเพิ่มขึ้น ทีละ 1 นะครับ อย่างเช่นตอนแรกเรากำหนดให้ค่าตัวแปร x มีค่าเท่ากับ 5 แล้วเป็น x บวกบวก เมื่อผ่าน x บวกบวกเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมี x มีค่าเท่ากับ 6 และต่อมาก็คือเป็น decrement นะครับ ตอนแรกเราให้เป็น x เท่ากับ 5 ถ้าเราใส่บรรทัดต่อมาเป็น x ลบลบ ผลลัพธ์ก็จะเป็น x มีค่าเท่ากับ 4 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบตัวนี้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ copy นี้ก่อน ตั้งชื่อไฟล์ว่า operations นี้ เราจะมาทดสอบกันทีละตัวแปรเลยนะครับ ก็จะเป็นว่า ตัวแปร x มีค่าเท่ากับ 2 นะครับ ทำไมไม่เป็นสีนี้เดี๋ยวผมเปิดใหม่ดีกว่า นี่ครับ สีเปลี่ยนแล้ว ตัวแปร x มีค่าเท่ากับ 2 ถ้าหาก x บวก 2 echo echo x ปึ๊บ มาดูกันนะครับ operation อ๋อ มีค่าเท่ากับ 2 มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ x เท่ากับ x บวก 2 เห็นไหมครับ มีค่าเป็น 4 แล้ว ต่อมาก็จะเป็น x มีค่าเท่ากับ 2 ถ้าหาก 5 ลบ ตัวแปร x ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเป็น 3 เห็นไหมครับ ต่อมาก็ ให้ x มีค่าเท่ากับ 4 ตัวแปร x คูณ 5 ผลลัพธ์ก็คือจะเป็น 20 นี่นะครับ ต่อมาอะไรเอ่ย ต่อมาก็คือ เขาเอาแบบง่ายๆเลย ก็คือ แบบนี้ 15 หาร 5 เท่ากับ 3 นี่นะครับ ถูกต้อง ไม่กดผิดอยู่เรื่อยเลย ต่อมาก็จะเป็น 15 หาร 2 ก็จะเป็น 2.5 นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาที่โมดูลัสเลยแล้วกันนะครับ 5 โมดูลัส 2 นะครับ เครื่องหมายโมดูลัสก็คือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โมดูลัส 2 จะมีค่าเท่ากับ 1 เห็นไหมครับ ต่อมาผมก็จะลองเอาเป็นค่าอื่นไม่เอาตามเขาแล้วกันนะครับ อย่างเช่น 7 โมดูลัส 2 ลองคิดดูสิครับ ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็คือ 1 ถ้า 7 โมดูลัส 5 ครับ คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ คำตอบก็คือ 2 งั้นอีกตัว แบบหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่า 5 โมดูลัส 7 นี่สลับกันนะครับ คำตอบก็คือเป็น 5 นะครับ ทีนี้ 5 โมดูลัส 9 คำตอบก็ยังเป็น 5 อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าถ้าหากตัวข้างหน้ามีค่าน้อยกว่าตัวข้างหลังนี้ คำตอบก็คือตัวนี้นี่เอง ก็คือตัวข้างหน้าตัวของมันเอง ต่อมามีอะไรเอ่ย อ๋อ ตัว increment นะครับ ค่าตัวแปรให้ x มีค่าเท่ากับ 5 x เท่ากับตัวแปร x มีค่าเท่ากับ 5 เราก็ใส่เครื่องหมาย semicolon แล้วก็ x บวกบวก แล้วก็ semicolon แล้วทีนี้เราก็ echo x ดูนี่ แบบนี้นะครับ คำตอบก็คือจะเป็น 6 นี่เห็นไหมครับ เป็น 6 ต่อมาถ้าหากผมใส่เป็นเครื่องหมาย decrement หรือว่าลบ2ลบ คำตอบที่ออกมาก็คือจะเป็น 4 นี่นะครับ ต่อมาเป็นคำสั่งในการเปรียบเทียบนะครับ การเปรียบเทียบ assignment operator นะครับ operator เครื่องหมายเท่ากับนะครับ ยกตัวอย่างเช่น x เท่ากับ y ก็คือมีค่าเท่ากับ x เท่ากับ y บวกเท่ากับมีค่าเท่ากับ x บวก y บวกเท่ากับ y มีค่าเท่ากับ x เท่ากับ x บวก y นะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าของมันนะครับอันนี้ ผมดูก่อนว่าอันไหน จะอธิบายอะไรบ้างคือสรุปแล้วตรงนี้นะครับคือถ้าหาก เครื่องหมายตัวนี้มันอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายเท่ากับ คือมันจะเอาค่าของตัวเองเป็นตัวตั้งนะครับเห็นไหมครับนี่จะเห็นว่าแถวแรก x ตั้งหมดเลย เพราะว่า ตัวนี้บวกลบคูณหาร dot ก็คือจะเอา x เป็นตัวตั้งทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือ modulus ก็เหมือนกันนะครับก็คือถ้าหากเอามีพวกเครื่องหมายพวกนี้อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะเอาพวกนี้เป็นตัว ตั้งไว้เลยนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเครื่องหมายเปรียบเทียบนะครับ เครื่องหมายเปรียบเทียบ ในการเปรียบ เทียบกับตัวนี้จะต่างกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ กำหนดค่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นการเปรียบเทียบ โอเคเดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูสักอันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะงง สมมุติอย่างเช่นผมกำหนดให้ค่า x เท่ากับ5ผมเอาตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ x บวก เท่ากับ ตัวแปร x ทีนี้ ค่าที่ออกมาก็คือ x บวกค่าของมันนั่นคือต้องเป็น10งงไหมครับ ต่อมา ก็คืออย่างที่บอกนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็น x บวก5อันนี้ลองเป็น อะไรดีเอ่ย มันมี x ก็ต้องมี y กว่า y มีค่าเท่ากับ3 x บวกลบ y ปึ๊บ เห็นไหมครับ เป็น8ผมกำลังพยายามทำให้หน้าจอมันเล็กๆจะได้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ก็จะได้เห็นตัวอย่างใกล้ๆหากผมเอาเป็น x หาร เท่ากับ y ก็จะมีค่าเท่ากับ x เท่ากับ x หาร y x หาร y 5 หาร 3 มีค่าเท่ากับ 1.67 สักอย่างนี้ครับ นี้ x คูณ ก็จะมีค่าเท่ากับ x มีค่าเท่ากับ x คูณ 5 ก็คือเป็น 15 นะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับ ส่วนของ assignment นะครับ ต่อมาส่วนของ comparison นะครับ ก็คือการเปรียบเทียบ ซึ่งจะใช้ในคำสั่งพวก control structure อย่างเช่นคำสั่ง if else then do while พวกนี้นะครับ สั่งนี้ คำสั่งเปรียบเทียบนี้คือจะมี อันนี้ จะสังเกตว่าถ้าเท่ากับอันเดียวจะเป็นการให้ค่า ถ้าเท่ากับ 2 อันจะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง อันนี้ระวังไว้ให้ดีเลยนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องหมายตกใจหรือว่า asterisk ถ้าในเชิง programming ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ อันนี้ก็คือไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คือไม่ อันนี้เท่ากับ อ่านรวมกันก็คือว่า ไม่เท่ากับนะครับ นี้ก็คือเป็น อันนี้ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับเหมือนกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้มีค่าเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือมีเครื่องหมายค่ามากกว่านะครับ เห็นไหมครับตัวอย่าง 5 มากกว่า 8 ผลลัพธ์ก็คือ false อันนี้ก็คือน้อยกว่า 5 น้อยกว่า 8 ผลลัพธ์ก็คือ true ก็คือถูกต้องนะครับ เท่ากับ หรือมากกว่าไม่ใช่ มากกว่าหรือเท่ากับครับ 5 มากกว่าหรือเท่ากับ 8 ค่าออกมาก็คือไม่จริง อันนี้ก็คือน้อยกว่าเท่ากับ 5 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 จริง นะครับ ต่อมาเป็น logical operators นะครับ ก็จะมีเครื่องหมาย and อันนี้คือเครื่องหมาย and and ก็คือและ อย่างเช่น x เท่ากับ 6 y เท่ากับ 3 x มีค่าน้อยกว่า 10 และ y มีค่ามากกว่า 1 อันนี้ถูกต้องไหมครับ x ก็คือ 6 6 น้อยกว่า 10 ถูกต้อง และ y มีค่ามากกว่า 1 ถูกต้องเพราะว่า y เป็น 3 คำตอบก็เลยออกมาเป็น true อันนี้คือคำสั่ง or หรือว่าคำสั่งหรือ อันนี้ตัวอย่างเดิมนะครับ x มีค่าเท่ากับ 5 x มีค่าเท่ากับ 5 ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ อันนี้แค่นี้ผิดแล้วนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ y มีค่าเท่ากับ 5 อันนี้ก็ผิดนะครับ 2 อย่างผิด ค่าออกมาก็คือผิด แต่ว่าถ้าหาก สมมุติว่า ตัวนี้ ให้ y มีค่าเท่ากับ 5 5 เท่ากับ 5 ตัวนี้ก็ถูกต้องใช่ไหมครับ อันนี้สมมุติให้เป็น 5 อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น 5 เท่ากับ 5 นี้ถูกต้อง คืออันนี้ถูก อันนี้ผิด ค่าออกมาจะเป็นผิดนะครับ เพราะว่าเป็นหรือ คำสั่งหรือนี้คือถ้าหากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนี้ผิด ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือจะเป็นผิดเลยนะครับ ต่อมาก็คือคำสั่ง not ก็คือคำสั่งไม่ x เท่ากับ 6y เท่ากับ 3 x เท่ากับ x เปรียบเทียบกับ y มีค่าเท่ากับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องสนใจตัวนี้นะครับ ให้เราสนใจแค่ตัวนี้ก่อน 6 เท่ากับ 3 จริงไหมครับ ไม่จริง แต่ว่าเราใส่เครื่องหมายไม่ไว้ ไม่ไม่จริง ก็จะกลายเป็นจริงนะครับ